สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ วันนี้มาขึ้นบ้านใหม่ที่ทางปากคอยใต้นะครับอ่าหลังการปากคอยใต้นะครับ เป็นบ้านใหม่ของป้าหลวงป้าหลวงอย่างครับแม่สวยครับ
แม่หลวงจุไลพรเจ้า
แม่หลวงจุลัยพรหมายความว่าใครเป็นใครเป็นแม่หลวงเป็นป้าหลวงบ้าน
โอ้ไม่ได้ใส่
ที่แถวอ่ะ
แม่หลวงนี่ก็เป็นแม่บ้านแม่หลวงเจ้า แต่พ่อหลวงนี่ยังหมูจักชื่อเลยเจ้า
อ๋อ
มาต่อบ้านเปิ่นหู
ชื่ออย่างก็ไม่หลวงเหรอ
แม่หลวงจุไลพร
จักจื้อ
แม่หลวงจุลัยพรนะครับ
เจ้า
ปีเฮินเมื่อนานแล้วครับมาได้ปะกับเจ้าของเสียงเพลง
แมวตัวไปห้องไหน
อ่าตั๋วแตนขี้เหล้านะครับอ่าที่โด่งดังในล้านนาไทยของเราเอาไปฮ้องกันสปะงานปอยน้อยปอยใหญ่ปอยหลวงวงขี้เหล้าขี้ยานะครับฮ้องเองแต่งเองช่วงนั้นเป็นช่วงเพลงกำเมืองกำลังรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเนาะ
ครับ
ครับ เอ๊ะตั๋วแตนขี้เหล้านี่มันจะต่อยอดมาจากเพลงอย่างฮะเออต้องแนะนำก่อนครับว่านี่คือไอ้ขวัญเมืองคนหมูฟ้านะครับ
ครับ
ครับวันนี้ผมรอให้ไอ้ขวัญครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีแฟนครับไอทวัฒน์เมืองเอิญเนาะ FC
ครับ อ่าเขาจะเขาจะแทบจะลืม
KFC
อ่า ไอ้ขวัญเมืองไปแล้ว ในส่วนที่ว่าภาคบันเทิงด้านถามซอนี่นะ
ครับ
ครับ
โอ้ หลายปีแล้วลูก
หลายปีแล้วไงอ่า
ครับ
เพราะว่าหลังจากตั๋วเต้นที่เล่าแล้วเนี่ย ไอ้ขวัญกระชากตัวเก่าไปโยกับให้กับนากับสวน
ครับ
นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คนเขาจะฮู้จักกันในนามลุงขี้เมาอ่ะ
ครับ
ลุงขี้เมาอ่ะ
อ่าฮะลุงขี้เมาในเพจลุงขี้เมาบ้านที่เราสามัคคี
เพจ อ่า ในเพจ
ก็เป็นบางกลุ่มเนาะกลุ่มน้อยๆแต่ยังบ่กว้างเท่าไหร่
เออ ในเพจลุงขี้เมากับขี้เหล้าสามัคคีครับ
ครับ หอม่วนครับแฟนเพจ
แล้ว แล้วก็แนวบทเพลงในสไตล์ของลุงขี้เมาแล้วก็ขี้เหล้าสามัคคีก็ยังมีอยู่นะครับ มีอยู่ออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในด้านของเสียงซอหรือผังซอนี่เราจะไม่ค่อยได้หันละ
ครับ
อ่าเขาอู้กันถึงไปตะกี้ที่ว่าไอ้อย่างก็ว่าขี้เมาไอ้อ๋อต่อเต็นขี้เหล้า
ครับ
มันจะต่อยอดมาจากเพลงอย่างฮะขี้เมาสามชาก่อนก่อนหรือว่าหน้ามันฮะไอ้อย่างมาก่อนฮะ
เอ๊ะจำมาได้จำมาได้ว่าอย่างมาก่อน
ไอ้อย่างมาก่อนไอ้อย่างมารูนฮะจ้ะ
จำมาได้ ว่านะ
เมานะ
ไปใจได้พูดถึงเพลง
พูดถึงเพลงว่าตัวแทนขี้เหล้ากับขี้เมาสามชาเนี่ย
เมา
เออ อันใดก่อนอันใดหลังเนาะฮะ
อ๋อพี่เมาสังกาที่หลัง
ครับ
ที่หลังก็ฮะตัวเต็นที่เล่านี่
จำมาได้เนาะ
ฮะ
เออ
ยังไม่ได้เข้ากับเตื้อ
มาก่อนท่านนี้เนาะครับให้อย่าต่อยอดไล่ๆมาจากอ่าอาจารย์สีมาเมืองเมงลายน้องตู่ดารณี
แม่นแม่น
แม่นบอก
ครับ
ที่สองคนนั่นทำเมื่อเพลงไอ้อย่างเหรอไอ้ก็
โอ้วงการเพลงกำเมือง
เออเพลงอย่างก็เพลงไก่ผัวเพลงไก่อย่างไงก็เพลงอย่างก็
อ่า เออเนาะ
เข้าของงู
ข้าวหัวงู
เอาหัวงู
ของอาจารย์สีมาเมืองเมงลาย
รักเมาเมียเปิ้ล
รักเมาเมียเปิดนะครับ
อ่า ครับ
แล้วมันจะต่อยอดมาที่ตัวตัวเต้นที่เราดีกว่าประมาณนั้นก่อนฮะเนาะ
ครับครับจะเป็นการต่อเนื่องของเพลงกำเมืองในยุคนั้นเนาะ
อ่าครับ ครับครับครับ ประมาณนั้น อ่า หลังจากนั้นมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็
ห้องน้ำเข้านี่ได้เหรอ ห้องน้ำนี่เราเข้าตังใดได้เจ้า
บะมีเพลงอย่างที่จะจะโดดเด่นแทมเลยนะ
ครับ
ผมว่านะ
ครับ
หลังจากนั้นเริ่มบะมีละบะมีอย่างที่จะโดดเด่นมา อ่า จะมีแหมกำหนึ่งก็คือช่วงของ
อ๋อ
เรียนเชิญเลยเรียนเชิญครับใครผู้เกียรติทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญเข้าด้านในนะครับ
อ่าหน้าที่ประวันจันสวยหัวอก แม่อะไรอย่างประมาณนี้ก่อน
โต๊ะเก้าอี้มันว่างเยอะแยะ
อันนี้ตั้งหลังก่อน
โอ้น้องจำไม่ได้
มาผม
แม่นเหรอ
เป็นระเบียบเนอร์
เอาเก้าจำได้หรอ
เออ
เขาบอกว่าเป็นไทยเนอร์กับกลุ่ม
ตัวแทนที่เล่ามาก่อนจ้ะ
อ๋อ
นั้นกลุ่ม
เออ
ก่อนนะ
นี้นะครับ
เนาะ
หัวอกแม่มาทีหลัง
ขอเรียนเชิญทุกท่านมานั่ง
แล้วถึงจะมาต่อยอดได้หัวอกแม่เนาะ
เออเป็นงาน
ได้
เจ้า
อันนี้เป็นงานสำคัญนะครับขอเรียนเชิญผู้เกียรติทุกท่าน
หัวอกแม่อะไรอย่างพวกนี้เสียสาวที่สวนหอมอย่างประมาณนี้ที่มันจะ
เนอร์
โอ้
โตยๆมาเนาะ
โอ้
ครับ แล้วหลังจากนั้นก็อย่าบะมีอย่างละจะบะมีอย่างละ
เราก็ครับ ครับหัวอกแม่
อ่า อ่า เออ อันนี้หัวนมแม่
บะจ้อย หัวโอ๊กแม
เนาะ
่
นี่
ลากพออันของพันเปลี่ยนผ้าอยู่
อันไหน
เอาไปทางพ้นหน่อยได้กะ
ครับ
เรียนเชิญนะครับใครผู้เกียรติ
เดี๋ยวก่อนน้องเปลี่ยนผ้า
อันนี้
ทุกท่านที่มา
อยู่
ทางนี้มัน
เรียนเชิญ
ป้าส่งไป
หันก็
นะครับที่นั่งทุกคน
ห้องน้ำก่อน
ทางนี้มันหันก็หัว
ครับ
อยู่ตรงนอกนะไข่
แต่ทางพ้น
ก็
มากันนั่งพุ่นนะมันไม่กลัว
การ
อ่า
ไข่รับอยู่ข้างใน
งดการไปนะครับ
ทางพ้นนี่มันหันปลาย
อ่ะอย่ามาพูด
ครับ
มันนะ
กันนะ
เมินพอสมควรเนาะเพราะว่า
เอาเบียร์เข้าใน
ถึงซีฟเลยยัง
ไม่ได้ครับไม่ได้ทำงานต่อเนาะ
ไป ไปนั่งข้างนอกของไปเล่าแจกของ
ถึงซีปีเลยยังเนี่ย
ถึงน่าจะสี่ปีสามปีสี่ปี
จุ่ม มาถึงที่ป้ามันไปถึงได้ไง
ที่บซอยเนี่ย
ครับ
ตัวนั่งนอกคุณ
สามปี
อ่าเมินน่าแกครับ
อ่า
แต่ว่าก็ยัง
เรียนเชิญนะครับใครผู้เกียรติทุกท่านเรียนเชิญด้านใน
ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ในเพจ
ครับ
เก้าอี้โต๊ะเยอะแยะ
ของอ่าลุงขี้เมาอยู่
ครับ
เออแขกสำหรับแขก
ทำเพลง
อ่า
ผู้เกียรติทุกท่านที่นำของขวัญ
ทำอย่างออกมาเล่นๆเนาะ
ได้เอา
มานะ
นะครับออกมาได้เรื่อยๆ
ปีกนกมา
เอามอบ
อยู่
ครับ
ผมกันเด้อผมจะไปที่พระภาพคนเดียว
ครับ ออกมาเรื่อยๆอยู่ ครับอันไหนที่มันเปิงกับทางวัดก็เอามาให้กันพ่อเนาะครับ อันนี้ได้ขีดได้เขียนอย่างไว้นะ
ครับ ครับ
เนาะครับอันก็ฝากไว้ตัวเองนะครับไผ่ที่ว่าก็เติงหา
หมด
อ่าตั๋วแทนขี้เหล้า
นักร้องเอาลูกมาตัว
นะครับ
วัน
อ่าขวนเมืองคนหมูฟ้า
กำลังจะเจอลูก
อ่า เอากลับไปโตยหากันในเพจลุงขี้เมาได้เลยนะครับ
คือมาได้เลย
จะเจอกันในฮั่น
ครับ
แล้วก็มีผลงานเพลงอย่างมาก็จะเอามาใส่ในเพจนั้นเรื่อยๆ
ตัวเอา ตัวต้นทำไมเขาจะมาลูกนะเขาให้ให้นะ
ครับไปอู้ไปจากกันตรงนั้นนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ยเดี๋ยวน้องจะย้ายไปละ
ครับผมโอเคครับอู้กันมองอีครับเดี๋ยวเราจะกินข้าวเลยขึ้นเวทีละ
ครับครับผม
ครับสวัสดีครับโอ้ขอบคุณนักนะครับ
โอเคเจ้า กินข้าวก่อนเจ้าเจ้า
เข้ามาพอดีครับ
เจ้า กินข้าวเปล่าไป
เข้ามาพอดีเข้ามาพอดีครับ
วันนี้มาแอล
ครับ ขอบคุณนักนะครับ
ช่วงโควิด
ขอบคุณนักนะครับอ่าขอบคุณคร
อันันี้แดน
บ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอแหปอกละแหปอกอ่ะ
ปืดหน่อยปืดหน่อยปืดเองปืดเอง
เราจะไปนะครับเรื่องอาหารนะมีอาหารบ้างอยู่
ค่ะ
เชิญเลย
อุ้ย
เครื่องพร้อม.